ครับ สวัสดี ผู้ชมทุกท่าน นี่เรามาดู สายน้ำ ที่เราสูบ และนี่เราปล่อย12สาย อันนี้เมื่อวานสูบครึ่งวันนะเราก็เลย เปลี่ยนสาย เอาให้ทั่วก่อนเพราะเพิ่งครั้งแรกนะ เพิ่งจะสูบน้ำครั้งแรกเอากระจายกระจายไปก่อน นะอันนี้เนี่ยปั๊มแรงดัน ตรงท่อเมื่อกี้ สูงสุดเนี่ยก็คือ300เมตร จากตัวปั๊มเนาะแล้วก็ยังไปถึงสุดโน่นอีก ก็ร่วม400เมตรแหละเกือบ400เมตรนะ น้ำที่จะวิ่งไปนะไปถึงปลายสายนะ อันนี้เราเปิด เมื่อวานนี้เปิด12สาย วันนี้ แดดกำลังเริ่มนะ8 โมงกว่า น้ำก็ เริ่ม ตึงเส้นนะ เราต้องรีบเอาน้ำ หยดให้เขาเพราะเขาเริ่มออกลูกออกดอกเราจะได้ฉีดยา ครับ อันนี้ล็อกละ12สาย นะอันนี้เดี๋ยวรอน้ำเต็มสาย เราเพิ่งเปลี่ยน วิ่งสายคู่ ปาล์มต้นหนึ่งเราก็จะวิ่ง2เส้นซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็เราทำสายน้ำหยดนี่มา3ปีแล้ว นี่ก็ชำรุดบ้างแล้วมีเวลาจะต้องมาเช็ค อันนี้ก็จะมีรั่วนิดๆหน่อยๆ โอเคอันนี้ก็ น้ำเริ่มวิ่งแล้ว เดี๋ยวรอน้ำเต็มสายเนาะ เพราะเปิดสายใหม่ น้ำยังไม่เต็มสายดี นี่โอเค น้ำวิ่งแล้ว เสียงน้ำออก6สาย 6.12 สาย ครับเนี่ยปาล์มเราต้องการน้ำเลย ดูเห็นไหม กำลังออกรอบเลยนะเขาออกรอบเลย ต้องการน้ำต้องการปุ๋ย อย่างเร่งด่วน อันนี้น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วเริ่มหยดแล้ว นี่ น้ำเริ่มหยดแล้ว นี่แหละคือ ปั๊มแรงดัน2ใบพัด สูบรวมความ400เมตรน้ำถึง เสมอต้นเสมอปลาย อยู่ที่แรงปั่นเนาะ4แผง น้ำออกเต็มท่อ2นิ้ว400เมตรสบายสบาย นะ500เมตรก็คงไม่มีปัญหาอะไร นะอันนี้จากพื้นเนี่ยจนถึงผิวน้ำอ่ะอย่างน้อยน่าจะ7เมตรสูงนะ เพราะตลิ่งเราสังเกตตลิ่งแล้ว เป็นปั๊ม แรงดันจริงๆ แต่ไม่สามารถดึงลึกได้นะ ผมลองเมื่อวานแล้วตั้งโอ้โหเหนื่อย เครียด ดึงไม่ขึ้นสุดท้ายแล้วก็เลยพลิกแพลง ยกปั๊ม ไปริมคลองเลย แล้วก็ลองดูดก็ไม่ได้คิดว่า มันจะดันขึ้นมาได้นะโอ้โหมันดัน มันแบบสบายๆเลย หน้าที่เขาคือแรงดันนะ ปั๊มแรงดัน ครับคลิปนี้อันนี้ก็ ในสุดเขตแดน นี้จะเป็นของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาใช้ปุ๋ยเคมีไหมดกมากเลย ของประเทืองใช้ชีวภาพ ชีวภาพ ก็ได้ นะ เนี่ยกำลังออกเป็นทีหลังหน่อย ออกรอบเลยนะ ออกรอบเลยล่ะ ถ้าได้น้ำเดี๋ยวเมื่อวานนี้มีเพื่อนเอาปุ๋ยน้ำมาแนะนำปุ๋ยเคมีนะ ทางน้ำ ก็เดี๋ยวเตรียมมาฉีดเลย โอเค ครับ อัปเดตความเป็นไป ของ สูบน้ำเข้าป่าปาล์มเพียงเท่านี้ สวัสดีทุกคนครับ